อยากจะบอกว่าเซตเนี้ยขายดีมากๆ
ที่มีรอยดำจากสิวใช้อะไรก็ไม่จางลงสักทีนะคะ พูดว่าไอเทมเนี้ยเป็นไอเทมฮิตเลยค่ะ
และนี่เป็นคู่ตัวเด็ดที่รีวิวปังมากๆของ Puricas นะคะ
ที่คนที่มีรอยดำจากสิวจะต้องมีไอเทมนี้ติดตัวค่ะ
แล้วก็จะต้องลองด้วยวันนี้อาได้ลองเป็น Booster Serum นะคะ แล้วก็ใช้เป็น Intensive Dark Spot ใช้คู่กันคือ work มาก ๆ เลยค่ะ วันนี้จะมาโชว์เนื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็step การใช้ที่ใช้เป็น routine ของทุกวันให้ดูกันค่ะ step แรกนะคะ อาจจะใช้เป็น Booster Serum ก่อนค่ะ ตัวนี้เนื้อสัมผัสเบามากแล้วก็ซึมไวสุดๆนะคะ ซึ่งเขาจะมีส่วนผสมที่ช่วย boost ในการฟื้นฟูผิวนะคะ หลังทำความสะอาดผิวหน้านะคะ อาจจะใช้ Booster Serum ค่ะ ปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ใช้ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ ซึมไวแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีเลยค่ะ step ที่2นะคะจะใช้ตามด้วย Intensive Dark Spot ค่ะ เน้นลงรอยเข้มๆเลยนะคะ
ซึ่งสามารถแต้มเฉพาะจุดหรือทั่วใบหน้าก็ได้ค่ะ
เขาจะมีส่วนผสมที่เป็นหลักๆ ที่เป็นตัวดังของแบรนด์เลยนั่นก็คือ Dragon Blood นั่นเองค่ะ ตัวนี้ลดรอยไว
เนื้อผลิตภัณฑ์เข้มข้นและซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากเลยและนี่คือภาพจากวันที่ใช้วันแรกแล้วก็วันที่
ค่ะ
7 มาให้ดูชัดๆกันเลยค่ะ
แนะนำจากใจคนใช้จริง อยากจะบอกว่าเซตเนี้ยขายดีมากๆ ใครที่อยากลองตามกระแสนะคะ
ลองเปิดใจใช้ดูนะคะ ตอนนี้ปักตะกร้าให้แล้วนะคะ
บอกเลยว่าจะไม่ผิดหวังค่ะ